ค่ำคืนหนึ่งในฤดูฝนแบงค์ขับรถออกจากกรุงเทพ มุ่งหน้าไปยังจังหวัดห่างไกลที่เขาไม่คุ้นเคยตามคำแนะนำของเพื่อนที่มีธุระในพื้นที่เขาตัดสินใจขับในช่วงกลางคืนเพื่อหลีกเลี่ยงการจราจรที่หนาแน่นแต่กลับพบว่าเส้นทางที่เขากำลังขับอยู่นั้นแปลกประหลาดและไม่คุ้นตา ฟ้าผ่าเป็นระยะระยะในท้องฟ้าไม่มีดวงดาวให้เห็นเสียงฟ้าผ่าที่ดังสนั่นมักจะตามมาด้วยเสียงฝนที่ตกกระทบกับกระจกหน้าอย่างหนักถนนที่เขากำลังขับอยู่นั้นเล็ก และเปลี่ยวเกินไปแม้จะพยายามขับตามเส้นทางที่เขาเชื่อว่าถูกต้องแต่ความมืดและหมอกหนาทึบทำให้เขาเริ่มรู้สึกถึงความไม่แน่นอน แบงค์สังเกตเห็นว่าแผนที่ในโทรศัพท์ไม่สามารถใช้งานได้เพราะสัญญาณมือถือหายไปจากหน้าจอเขาหันมองไปรอบๆแต่เห็นเพียงต้นไม้ และความมืดที่ทึบจนแทบไม่สามารถมองเห็นสิ่งใดได้นั่นทำให้เขาตัดสินใจหยุดรถข้างทางเพื่อทำการเช็คแผนที่อีกครั้ง ขณะที่เขากำลังเปิดประตูรถและก้าวลงไปจากรถเสียงฟ้าผ่าดังขึ้นอีกครั้ง และในขณะเดียวกันนั้นเขาก็เห็นแสงสะท้อนบางอย่างในความมืดลางสังหรณ์อะไรบางอย่างทำให้เขาหยุดนิ่งและหันไปมอง ไม่ไกลจากที่เขายืนอยู่มีร่างของผู้หญิงคนหนึ่งในชุดไทย ยืนอยู่ข้างทางหญิงสาว ในชุดไทยนั้นยืนเงียบๆมองมาที่เขาด้วยดวงตาที่ดูแปลกประหลาดแม้ว่าหมอกหนาจะปกคลุมอยู่รอบๆเธอแต่เธอก็ยืนอยู่อย่างนิ่งสงบเหมือนอยู่ท่ามกลางความมืดนั้นมาเป็นเวลานาน แบงค์จ้องมองไปที่เธอด้วยความสงสัย และพยายามจะถามว่าเธอเป็นใครแต่ก่อนที่เขาจะได้พูดอะไรหญิงสาวในชุดไทยยิ้มให้เขาด้วยรอยยิ้มที่อ่อนโยนและพูดขึ้นด้วยเสียงที่เบาและชัดเจนขอให้คุณเดินทางปลอดภัย เสียงนั้นทำให้แบงค์รู้สึกแปลกใจจนแทบจะไม่กล้าหายใจแต่เมื่อเขาหันกลับไปมองหญิงสาว ในชุดไทย ก็หายไปในความมืดและหมอกที่หนาทึบราวกับว่าเธอไม่เคยมีตัวตนอยู่ที่นั่น แบงค์ยืนอยู่ท่ามกลางความเงียบและสงสัยว่าเขาได้พบเจออะไรเขากลับขึ้นรถ และเริ่มขับไปอีกครั้งแต่ในใจเขากลับเต็มไปด้วยคำถามที่ไม่สามารถหาคำตอบได้เส้นทางที่เขากำลังขับอยู่ไม่เหมือนเส้นทางที่เขาคุ้นเคยเลยแม้แต่น้อย แบงค์ขับรถไปอย่างช้าๆท่ามกลางหมอกหนาทึบที่ทำให้ทัศนวิสัยลดน้อยลงจนเกือบจะมองไม่เห็นอะไรข้างหน้าเสียงฝนกระทบกับกระจกรถเป็นจังหวะที่น่ารำคาญทำให้บรรยากาศรอบตัวดูเงียบสงัด และน่ากลัวเสียงฟ้าผ่าที่ดังเป็นระยะระยะยังดังไม่ขาดสายเสมือนกับว่ามันสะท้อนผ่านหุบเหวหรือทุ่งร้างที่อยู่ข้างทาง แต่สิ่งที่แปลกประหลาดคือแบงค์เริ่มรู้สึกเหมือนมีบางอย่างกำลังตามเขามา เขาขับรถไปได้สักระยะหนึ่งก่อนที่จะรู้สึกถึงความผิดปกติเมื่อเริ่มได้ยินเสียงบางอย่างดังมาจากทิศทางที่ไม่มีใครอยู่นั่นคือเสียงเคาะประตูรถ ที่เหมือนมีคนเคาะเบาๆคล้ายเสียงฝีเท้าที่เดินไปบนถนนข้างๆหรือบางทีอาจจะเป็นเสียงจากต้นไม้ที่ถูกลมพัดกระทบกันแต่เสียงนั้นชัดเจนจนทำให้เขาหยุดขับรถและหันไปมอง แบงค์พยายามไม่ให้ความคิดตัวเองหลุดออกไปจากการขับขี่เขาเชื่อว่าเสียงเหล่านั้น อาจเป็นแค่เสียงลมแต่แล้วเขาก็เริ่มได้ยินเสียงเรียกขานจากระยะไกล คุณ เสียงนั้นเบาและไม่ชัดเจนจนแบงค์ต้องหยุดรถและฟังอย่างตั้งใจหัวใจของเขาเต้นเร็วขึ้น เพราะเขารู้สึกเหมือนมีบางอย่างอยู่ใกล้ๆเขาจึงลดกระจกลงเล็กน้อยและยินเสียงสายนั้นอีกครั้ง คุณ เสียงนั้นดังมาจากด้านข้างรถตรงบริเวณที่หญิงสาวในชุดไทย ยืนอยู่เมื่อครู่แบงค์ตกใจ และรีบหันไปมองแต่ก็ไม่พบอะไรเพียงแค่ความมืดและหมอกหนาที่คลุมรอบๆท้องถนน เขากลืนน้ำลายลงคอรู้สึกถึงบางสิ่งบางอย่างที่ไม่สามารถอธิบายได้กำลังคืบคลานเข้ามาใกล้เขาเร่งเครื่องและขับรถต่อไป โดยไม่หันกลับไปมองแต่ยิ่งเขาขับไปไกลเท่าไหร่เสียงนั้น ก็ยังติดตามเขามา ในที่สุดแบงก์ก็เห็นไฟหน้าของรถจากระยะไกลดูเหมือนจะมีแสงไฟสลัวๆส่องอยู่ในหมอกหนาท่ามกลางความมืดเขาขับรถไปในทิศทางนั้นหวังว่าจะพบกับที่ที่มีผู้คนหรืออาจจะเป็นที่พักเพื่อหลีกหนีจากความรู้สึกไม่ปลอดภัยที่เกิดขึ้น เมื่อเขาขับไปใกล้แสงไฟนั้นเขาก็เห็นเป็นเพียงกระท่อม หลังเล็กๆที่มีแสงไฟจากหลอดไฟสลัวๆจากในบ้านแบงค์ไม่แน่ใจว่าจะเข้าไปหรือไม่แต่ในที่สุดเขาก็หยุดรถและตัดสินใจเดินเข้าไปยังบ้านหลังนั้นหวังจะหาคำตอบเกี่ยวกับเสียงแปลกๆที่เขาได้ยิน เขาก้าวเท้าขึ้นไปที่บันไดหน้าบ้านและเคาะประตูเบาๆแต่ก่อนที่เขาจะได้ยินเสียงจากภายในบ้านเขาก็ได้ยินเสียงเคาะประตูที่หน้ารถอีกครั้งเสียงนั้นกลับมาอีกครั้งอย่างเดียวกันกับที่เขาได้ยินเมื่อก่อนหน้านี้แบงค์หันไปมองและพบว่าผู้หญิงในชุดไทย ยืนอยู่ตรงข้างรถของเขาอีกครั้ง ดวงตาของเธอส่องแสงในหมอกเหมือนก่อนหน้านี้ก่อนที่เธอจะยิ้มและพูดว่าคุณต้องการไปที่ไหน แบงค์มองเธอด้วยความตกใจทันใดนั้นหมอกที่ลอยอยู่รอบตัวเขาก็หนาและปกคลุมจนแทบไม่เห็นอะไรอีกครั้ง ความหนาของหมอกทำให้ทุกสิ่งรอบตัวแบงค์กลายเป็นเพียงเงาลางๆที่ขอบฟ้าทั้งหมดที่เขาสามารถทำได้คือยืนนิ่งและจับพวงมาลัยรถ ให้แน่นร่างของหญิงสาวในชุดไทยยังคงยืนอยู่ข้างรถโดยไม่ขยับเขยื้อนใบหน้าเธอไม่ได้แสดงอารมณ์ใดๆแต่กลับทำให้แบงค์รู้สึกถึงความกดดันและความหนาวเย็นที่แผ่กระจายไปทั่วร่าง คุณต้องการไปที่ไหนเสียงนั้นดังขึ้นอีกครั้งราวกับกำลังขอให้แบงค์ตอบออกไปแต่คำพูดนั้นกลับทำให้เขารู้สึกสับสนมากยิ่งขึ้นเขาจ้องไปที่หญิงสาวและครั้งนี้เขารู้สึกถึงความรู้สึกบางอย่างที่แปลกประหลาดเหมือนมีแรงดึงดูดบางอย่างให้เขาต้องฟังคำถามนั้น แบงค์หายใจออกหนักๆพยายามดึงความคิดกลับมาในขณะนั้นเขารู้ว่าไม่ควรหยุดอยู่ที่นี่นานเกินไปคำพูดของหญิงสาวที่เคยพูดไปก่อนหน้านี้ ขอให้คุณเดินทางปลอดภัย ยังคงก้องอยู่ในหูของเขา ผมผมกำลังจะไปต่อครับเขาพูดตอบไปด้วยเสียงที่เบาเกินไป แต่หญิงสาวกลับยิ้มอย่างอ่อนโยนไม่มีคำตอบใดๆออกมาจากปากเธอนอกจากการพยักหน้าเบาๆอย่างยินยอมเมื่อเห็นท่าทางนั้นแบงค์ตัดสินใจว่า เขาควรขับรถต่อไป เขาก้าวเข้าไปในรถอีกครั้งและเริ่มสตาร์ทรถหันพวงมาลัยไปตามถนนที่แปลกประหลาดที่เขาขับผ่านมาถึงแม้ จะรู้สึกว่ามีอะไรบางอย่างผิดปกติแต่แบงค์ก็ไม่สามารถหาคำอธิบายได้ ท่ามกลางความมืดและหมอกหนาเสียงฟ้าผ่าดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้มีเสียงสายลมแรงพัดผ่านกระจกหน้ารถสั่นสะท้านเหมือนมีอะไรบางอย่างเคลื่อนไหว ในอากาศ ขณะที่เขาขับไปได้ไม่นานเสียงเคาะประตูรถดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้เสียงนั้นดังจากข้างหลังรถเหมือนจะถูกบางสิ่งบางอย่างดึงดูด ให้กลับไปแบงค์ตกใจและหันไปมองข้างหลังผ่านกระจกหลังแต่ทว่าผนังของรถกลับไม่มีอะไรเลย แต่เมื่อเขาหันกลับมาข้างหน้าเขาก็เห็นผู้หญิงในชุดไทย ยืนอยู่ตรงกลางถนนร่างของเธอยังคงนิ่งและมองมายังเขาราวกับเธอไม่ได้ยืนอยู่ที่นั่นแค่สักครู่แต่เหมือนรอคอยให้เขามาถึง แบงค์เบรกกระทันหันจิตใจของเขาปั่นป่วน และรู้สึกเหมือนกับเวลาหยุดนิ่งเขามองไปที่หญิงสาวที่ยืนอยู่กลางถนนความกลัวและความสงสัยเริ่มแทรกซึมเข้ามาในหัว แต่แล้วทุกอย่างก็กลับสงบหญิงสาวนั้นหายไปแล้ว เหลือเพียงแต่ถนนที่ว่างเปล่า แบงค์รู้สึกว่าอากาศรอบตัวเย็นลงและอึดอัดเขาเริ่มขับรถไปอีกครั้งด้วยความรวดเร็วมันเหมือนกับว่าเขากำลังหนีจากบางสิ่งที่ไม่อาจอธิบายได้ แต่ก่อนที่เขาจะขับไปได้ไกลเสียงนั้นกลับดังขึ้นอีกครั้งในหัวของเขาเสียงเดียวกับที่เขาได้ยินก่อนหน้านี้ คุณต้องการไปที่ไหน ครั้งนี้เสียงนั้นไม่มาจากผู้หญิงในชุดไทยแต่กลับมาจากในหัวของเขาเองราวกับมันกำลังสะท้อนอยู่ในจิตใจของเขา แบงค์รู้สึกมึนงงและจับพวงมาลัยรถแน่นขึ้นสายตาของเขาหมุนคว้างไปทุกทิศทางข้างทางที่เขาขับผ่านเป็นเพียงทุ่งร้างและป่าไม้ที่ดูเหมือนจะไม่มีที่สิ้นสุด และแม้ว่าเขาจะขับไปในทิศทางเดียวกันเส้นทางกลับรู้สึกเหมือนกับว่าไม่มียุติ เสียงนั้นก้องในหัวเขาตลอดไป คุณต้องการไปที่ไหน แบงค์จ้องมองแผนที่ในโทรศัพท์ที่ไม่ยอมโหลดเส้นทางขึ้นมาอีกครั้งสัญญาณอินเทอร์เน็ต ยังคงไม่เสถียรเขาหยุดรถข้างทางใต้ต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่งหมอกหนาทึบยังคงปกคลุมอยู่โดยรอบและเสียงฟ้าผ่าที่ไกลบ้างใกล้บ้างก็ยังไม่หยุดเหมือนโลกกำลังสั่นสะเทือน เขาหยิบขวดน้ำขึ้นมาดื่มพลางมองออกไปนอกกระจกรถเสียงอะไรบางอย่างดังแผ่วเบาจากข้างทางลมพัดเอาเศษใบไม้ปลิวเข้ามาชนกระจกอย่างแรงจนแบงค์สะดุ้งแต่เมื่อหันไปมองอีกครั้งเขากลับเห็นทางแยกเล็กๆที่ก่อนหน้านี้ไม่มีอยู่ตรงนั้น ป้ายไม้ผุพังโผล่พ้นพุ่มไม้ขึ้นมาแผ่วเบาตัวอักษรที่ถูกกัดกร่อน ด้วยกาลเวลาเกือบลบเลือนไปหมดแต่พอมองดีๆเขากลับเห็นคำว่าทางลัด จางๆบนป้ายนั้น แม้ในใจจะรู้สึกแปลกแต่ความเหนื่อยล้าทำให้แบงค์ลังเลเพียงครู่เขาเลี้ยวพวงมาลัยเข้าไปในทางนั้นช้าๆรถแล่นผ่านถนนดินที่เต็มไปด้วยร่องลึกจากน้ำไหลท่ามกลางหมอกที่ยังคงหนาแน่นจนมองเห็นได้ไม่ไกลเกินสิบเมตร แบงค์ลดกระจกลงเล็กน้อยเพื่อฟังเสียงรอบข้างแต่กลับได้ยินเสียงแปลกๆดังขึ้นจากภายในป่าเสียงฝีเท้าเบาๆเหมือนคนเดินเท้าเปล่าบนใบไม้แห้งเขาหยุดรถชั่วขณะและทันใดนั้นหญิงสาวในชุดรำไทยก็ปรากฏตัวอีกครั้งอยู่กลางทางข้างหน้า เธอยืนอยู่ในท่ารำมือข้างหนึ่งเหยียดสูงขึ้นเหนือศีรษะ ส่วนอีกข้างกางออกด้านข้างอย่างอ่อนช้อยแบงค์เหยียบเบรกจนรถสั่นร่างเธอค่อยๆเคลื่อนไหวทีละน้อยราวกับกำลังรำท่าช้าๆกลางหมอกและความว่างเปล่าไม่มีเสียงดนตรีไม่มีเสียงลมมีแต่ความเงียบที่กดทับหัวใจ เขาตะโกนถามออกไปอย่างกล้ากล้ากลัว ฮ่าฮ่า คุณเป็นใครกันแน่คุณต้องการอะไรจากผม หญิงสาวไม่ตอบเธอยังคงรำต่อไปเหมือนไม่ได้รับฟังคำถามใดๆจากเขาท่ารำของเธอช่างสง่างามแต่เย็นเยียบในเวลาเดียวกัน แล้วจู่ๆเธอก็หยุดนิ่งและพูดคำเดียวกับที่เคยพูดทุกครั้ง ขอให้คุณเดินทางปลอดภัย จากนั้นเธอก็หายวับไปต่อหน้าต่อตาแบงค์แทบไม่เชื่อสายตาเขาลงจากรถเดินไปยังจุดที่เธอเคยยืนแต่ไม่พบแม้แต่รอยเท้าบนพื้นดินเปียก ฮ่าฮ่า เขากลับขึ้นรถและเหยียบคันเร่งต่อไปข้างหน้าทางลัดสายนี้เริ่มเปลี่ยนไปเรื่อยๆถนนกลายเป็นพื้นหญ้าแล้ว ต่อมากลายเป็นพื้นกรวด และในที่สุดกลับกลายเป็นทางลาดยางที่ใหม่เอี่ยมไม่มีแม้แต่รอยใช้งาน แบงค์เริ่มรู้สึกสับสนเส้นทางที่ไม่มีในแผนที่กลับนำเขามาสู่ถนนที่ดูใหม่ กว่าทุกสายที่เขาเคยผ่านรถทุกคันที่ขับผ่านล้วนเป็นรถรุ่นเก่าราวกับมาจากยุคหลายสิบปีก่อนไม่มีใครหันมามองไม่มีเสียงแตรไม่มีแม้แต่แสงจากไฟหน้ารถพวกนั้นกระทบเขา เขากำพวงมาลัยแน่นความรู้สึกเย็นวาบไหลขึ้นมาจากกลาง หลังเหมือนเขาเริ่มเข้าใกล้อะไรบางอย่างอะไรบางอย่างที่ไม่ควรเข้าใกล้ แต่ทางก็มีเพียงหนึ่งเดียวไม่มีแยกไม่มีที่เลี้ยวกลับ เขากำลังขับอยู่บนเส้นทางที่ไม่มีในแผนที่และไม่มีทางถอยหลัง แบงค์ขับรถไปอย่างไม่หยุดหย่อนแม้เส้นทางที่ขับจะยาวไกลและแปลกประหลาดเขากลับรู้สึกเหมือนเขากำลังขับวนอยู่ในวงกลมไม่มีที่สิ้นสุดหมอกหนาที่ล้อมรอบรถทำให้เขามองไม่เห็นสิ่งใดข้างหน้ายิ่งขับไปยิ่งไม่เห็นทางออกแต่เขาก็ไม่สามารถหยุดได้ราวกับมีแรงบางอย่างดึงเขาให้ต้องขับต่อไป แต่สิ่งที่แปลกประหลาดกว่าคือทุกครั้งที่เขาหันไปมองข้างๆก็จะเห็นหญิงสาวในชุดไทย ยืนอยู่ข้างทางรอยยิ้มของเธอไม่มีความสุขแต่กลับให้ความรู้สึกเหมือนเป็นการทักทายจากโลกอื่นทุกครั้งที่เขาหันไปมองเธอจะยิ้มและพูดคำเดิม ขอให้คุณเดินทางปลอดภัย เขาตัดสินใจไม่สนใจเธอและหันกลับไปขับรถต่อแต่ในทุกๆการขับขี่เสียงที่เขาได้ยิน ก็ยังคงดังขึ้นเรื่อยๆ คุณต้องการไปที่ไหน ในที่สุดความรู้สึกบางอย่างก็ทำให้แบงค์เริ่มไม่สามารถควบคุมตัวเองได้เขาเริ่มรู้สึกถึงความเหนื่อยล้าทางจิตใจร่างกายของเขาทำงานหนักจนเริ่มรู้สึกเหมือนหมดแรงทุกสิ่งรอบตัวเริ่มพร่ามัวราวกับว่าเขากำลังจะหลับไปโดยไม่สามารถหยุดได้ แบงค์เบรกกระทันหันเมื่อเห็นแสงไฟจากรถคันหนึ่งที่ขับเข้ามาใกล้ร่างของคนในรถนั้นดูเหมือนจะสวมชุดไทย เหมือนหญิงสาวที่เขาพบก่อนหน้านี้แต่เมื่อรถคันนั้นขับผ่านไปกลับไม่มีใครอยู่ในรถเลย เขาขับรถต่อไปอย่างไม่สนใจ เมื่อเห็นว่าทางข้างหน้าเป็นเส้นทางที่เขาคุ้นเคยไม่ใช่ถนนลึกลับอีกต่อไปราวกับว่าเขากลับมาถึงจุดเริ่มต้นแล้ว แต่ในขณะที่เขากำลังจะขับผ่านทางแยกเขากลับเห็นหญิงสาวในชุดไทย ยืนอยู่กลางถนนครั้งสุดท้ายก่อนที่เธอจะยิ้มและพูดคำเดิม ขอให้คุณเดินทางปลอดภัย แล้วหายไป แบงค์ตัดสินใจไม่หันไปมองอีกต่อไปเขากดปีกยิ่งขึ้นและขับรถไปข้างหน้าด้วยความหวังว่า เขาจะสามารถหลุดพ้นจากสถานที่นี้ได้ เมื่อเขาขับรถไปได้สักพักเส้นทางทั้งหมด ก็เริ่มชัดเจนขึ้นหมอกที่เคยหนาทึบเริ่มจางหายไปท้องฟ้าเริ่มโปร่งใส และดูเหมือนเขากำลังขับกลับไปยังที่ที่คุ้นเคยเสียงของฟ้าผ่าหายไปและบรรยากาศกลับมาเงียบสงบ และเมื่อแบงค์ขับมาถึงถนนหลักที่เขาคุ้นเคยเขาหยุดรถและมองไปข้างหลังเส้นทางที่เขาผ่านมาทั้งหมดนั้นหายไปแล้วไม่มีหมอก และไม่มีผู้หญิงในชุดไทยทั่วทั้งท้องถนนกลับกลายเป็นปกติ เขาหัวเราะเบาๆให้กับตัวเองในความหวาดกลัวที่เกิดขึ้นก่อนจะขับรถออกจากเส้นทางนั้นและมุ่งหน้าไปยังบ้านที่รออยู่ แต่ทว่าเสียงหนึ่งดังขึ้นในหูของเขาอีกครั้งคุณต้องการไปที่ไหน เสียงนั้นคงจะอยู่กับเขาตลอดไปแม้เขาจะไม่เคยเข้าใจคำตอบที่แท้จริง